สวัสดีครับที่ร้านมีลำโพงตัวไหมครับผม
เป็น
ชื่อรุ่น เอ็น เอฟ ทู ครับผม
มีครับผมตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยครับตัวนี้กำลังใช้ครับ
ตัวนี้เลยนะครับ
ลอง test ได้ครับลอง
เสียง
test
เสียงดีไหมครับพี่
ครับได้ยินไหมครับข้างนอกได้ยินไหม
ได้ยินข้างในได้ยินไหมครับ
ชัดเลยครับ
อ๋อโอเคครับผมว่าผมจะซื้อไปติดที่ร้านหน่อยครับพี่ลดการสัมผัสหน่อย
ครับผม ได้ครับผม
ครับ
นี่ครับคือสินค้าของ TOA รุ่น เอ็น เอฟ ทู นะครับนี่เรามารีวิวสาธิตให้ดูนะครับ เป็นสินค้าประเภทอุปกรณ์ช่วยเหลือการสนทนานะครับลดการสัมผัสนะครับนี่คือตัวรับมันนะครับเป็นตัวรับแค่นี้เองตัวรับนะครับแล้วก็เสียบ กับตัวพูดนี่ครับครับตัวตัวลูกนะครับก็สายยาวนะครับนี่ติดติดกระจกได้ติดอะไรได้นะครับ ติดกาวนิดเดียวนะครับก็จะรับทั้งข้างในข้างนอก ลองพูดมาดูเลยครับ
โหลครับได้ยินไหมครับ
โอ้ได้ยินชัดเจนครับข้างในได้ยินชัดเจนไหมครับ
ครับชัดมากครับผม
โอเค นี่ครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเหมาะสำหรับติดในร้านขายของร้านของชำหรือร้านขายยา ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ
ขนาดรถวิ่งเจียวจ้าวนะครับยังได้ยินชัดเลยครับข้างนอก
คือสนทนากันมา ใช่ครับข้างในข้างนี้เราติดถนนเลยนะครับ
ใช่ครับ
อลองเสียงข้างนอกดูครับ
โหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับโอเค
ชัดครับผม
สินค้าคุณภาพจากโตอานะครับมา ทดลองกันได้ที่ร้านสาธิตนะครับ เรามีจำหน่ายเลยนะครับ มันช่วยได้นะครับในการลดการสัมผัสในยุคนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ลองดูสักรอบนะครับเอาเชิญครับ อ่าพูดเลยครับพูดเลย
ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินครับได้ยินชัดมากครับผม
ได้ยินชัดไหมครับ
ครับผม
นี่ทำงานประมาณนี้นะครับ
เรื่องการสัมผัสนะครับสำหรับยุคนี้นะครับ
ลดการสัมผัส ไม่ต้องใกล้กันนะครับ มาชมกันได้นะครับที่ร้านสาธิตมีจำหน่ายเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ